สบายดีพี่นอ้องมาด้อยเห็ดกินมาเนี่ยมาเบิงเกอลาเห็ดกินมาเนี่ยใชเห็ดออมเครื่องในไก่อ๋อเครื่องในไกน่อะไรนะออมหรือออต่างแต่ภาษาคำเว้าเนาะนี่ตำเครื่องเทศสิ้นไข่พักเขียมหัวบัวและเกลือหองหนัวตำใส่กันได้เลยนี่มาเทศหอมเดี๋ยดิใะ่ขิงน้ะตำใส่กันเราจะเอาเครื่องในเครื่องในไก่ สื่อตลาดล่างเรียบร้อยได้ด้วพี่นอ้องมีอ่านะเนียงสิว่าจะได้ใส่อะไรกันเอ่อหมักวัดใจหมักลุ่มไหลไก,กล่เอาลงเลยพี่นอ้องล่างเรียบร้อยสะอาดนะใส่ไปขีหัวจะได้เนะี่ยพัดให้มันหอมเขากันก่อนเออเรืมบอกใส่น้ำปลาแดกน้ำเนี่ยเด้อ น,น้ำปลาแยกนี่แหละสำเร็จสปอนเซอร์เขาได้เร้อพัดให้มันหอมพี่น้องเอ้ยพัดให้มันหอมพัดเขากันเรียบร้อยให้มันหอมกันเขาจะมีมะเขือเขาใส่ใจในเนาะมะเขือหันดะเอียด้วยกันพักซีล่าออแล้วก็พักอีตูพหผม พักหุมหน่อยปนกันซื้อตลาดนะฮะพันจีพไายล้างทิัวเครื่องในไก่ห้าหลางหีดเรียบร้อยแล้วนะมา,าห้าตลาดอีกหีดอีกเปีนกลับละตั้งแต่บร่นเลยลซื้อ พวกโมลูกค่ะมันก็นมี เอามะเขือลงพี่หนอนีมะเขือมะเขือนี่เทออือลงโหลดที่ล่าก็อ่านใบตูจังเสียทั้งลังตูจังเห็นใจน้ำล้างเห็ดง่ายๆพี่หนอเออเห็ดง่ายๆวันหยาเยังหนอเห็นสมองไผ่กลาเทือดหอมห่วย มีน้ำล้างโคกนะี่เดินที่ทำแล้วเอาเสียเอาลงเลยพี่น้องเอ้ยจบเนี่ยอดาแต่ฟุดรอดาแต่ฟุดทากฟต์มือหนึ่งมือนึงแตงกินพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์เครื่องมือ,อยังเพืน่นครบมือไม้หัดท่ำฝากก็ติดตามก็ไลกไออ์ก็แชร์ในเด้อพี่น้องเ้ยเป็นกำลังใจเจ้หลานในภาคีภาเทียวส่งเจ๊หลาสนแนลเขาชิมาเอาขาเบื่อใส่พี่น้องขาเบื่อกันยังในตู้ดื่มเกี่ยมออกเขาเบื่อไม้ถึงเขาขว้าขาวนี่ดิ นี่ข้าวกล้วยบุมิ๊มผู้ขายหายแล้วนะขายก่อนตั้มใบตั้มมาไล่เหมือเลยนะพร้อมใบกี่หวัวในข้าศรีใสแบบบุ๊มบิกำหนด <c oughs> โอ้ยขืนหูดังชุนหูดังเลย ไอ้ทดลองมาก่นนะอนเนาะจะมีมากดตัว อนเพื่อค่วมเจ้มจนเด็กกินกลางคืน,นแต่งกินกลางคืน,นอยู่คนขวารื่อือนขวัวขัวลาวซีเมึงซีเมึงมัน สัมปาดเป๊ะอร่อยไหมเนียบเลยยังสิยกปู่ให้พี่น้องเอ้ยเอาพักลุงาพักลุงพี่น้องเอาพักลุงเดวจะเอาซีราวลงน้ำหลัง ผมในการเก่ยียปวดบ้อนเจาานออ้าการมันออกวาวการมันผมหน่อยส่งผมหลวมพระผมหลวมพักหลวม หนึ anyway, ่งเต็มส hmm. ีเหล่าใส่น้ำหนังทีลาวก็ใบตูใบนั่งตูทีลาวสือเอาแต็มใบใบนั่งตูเป็นปลูกอยู่หน้าบ้านพี่เนาะเพ่วนพะหผมเลยก็เสือเอาเพราะว่ามันบูมี่อยู่หน้าบ้านไม่อยู่แต่มันยังมันใหญ่ก็รู้ว่อยากเก็บข้นข้นข้นกุเรกุเรกุเลกมนุษย์มนุษย์คือก็ว่ายันติดหมอยันเขาเบื่อติดหมอพี่น้อง มะเขือสุกของก่อนก็เผาห่มใส่มะเขือสุกสุกก่อนซ้ำนี่แหละเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยหอมเครื่องในไก่ใส่เผาห่มใส่มะเขือผักซีลาวเสดเสดมันกันได้พี่น้องเน้อเฮ็ดง่ายๆตำเครื่องเผ็ดซีไข่กระเทียมหัวบัวขิงผัด ตำรวมกันแล้วก็มาพัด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 เอาเครื่องในไก่ล,ล้างสะอาดลงพัดเข่ากันแล้วก็เติมน้ำใส่ข้าวเบืือมะเขือลงพักลุ้งนำประเดคขี้มเข้ากันย่ายๆไม่ยังหมางไหมพี่น้องเอ้ย ตาเจีละเอามาฝากพี่ต่อนหน่องแบบนี้เด้อจะหน่อยตบถ่ายหร้อพักสีลาอนี้จะเอาลงฝากอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ,เอาพักสีลาลงก่อนก็ไปอี่ดดมจะได้หอมอำล้ำเข่ากันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เน่เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย เดินอยู่บนอักซิลาลงเลยเนี่ยหอมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเป็นกำลังใจเจี๋ยลาในส่องพากินพาเทาี่ยวเจี๋ยลาซาแนวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเกี่ยมเสิร์ฟเกี่ยมเสิร์ฟปเป็นตาเสียบต่อมาเด้อกินข้าวแรงน้ำกันเด้อสบายดีบ๊ายบาย กูก็ไม่คลิดนะออมก,กลางในกายออมก,กลางในกายแต่พักสีดาเถอะเพื่อผม